สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 30 ตุลาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ แรชฟอร์ดเผยคำแนะนำจากป๋าก่อนจะซัดแฮตทริกช่วยแมนยูถล่มไลป์ซิกนัดเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา โดยก่อนหน้าปีศาจแดงได้เผยถึงคำคำหนึ่งของทางกุนซือโอเล่กุนนาร์โซชานะผมก่อนที่เขาเนี่ยจะลงสนามไปยิง 3 ประตู ในเกมถล่มทีมเยือนจากทางเยอรมันขาดลอยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยงานนี้มาครับแรชฟอร์ดกองหน้าของทางแมนยูของเรานะฮะเปิดเผยคำแนะนำของทางโอเล่กุนนาร์โซชา ก่อนที่เขาเนี่ยจะลงมาเป็นตัวสำรอง และก็ซัดแฮตทริกได้ในเกมถล่มแอร์แบไลป์ซิกไป 5-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยดาวรุกดีกรีทีมชาติอังกฤษนะผมออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันพุธก่อนนะฮะก่อนจะถูกส่งลงสนามในฐานะตัวสำรองแทนที่ของเมสันกรีนวูดนาทีที่ 63 และยิงได้ถึง 3 ประตูในช่วงเวลาไม่ถึง 30 นาทีในสนามกันเลยทีเดียว โดยทีมของทางปีศาจแดงนั้นได้ประตูแรกนะผมตั้งแต่นาทีที่ 21 จากผลงานของกรีนวูดก่อนจะมารัวรวดเดียว 4 ประตูในช่วงท้ายเกม และเก็บไป 3 คะแนนสุดล้ำค่า พร้อมนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม H จากการชนะรวดทั้งหมด 2 นัด หลังจบเกมแรชฟอร์ดคนนี้ได้เปิดเผยมาว่าโซชานั้นแนะนำให้ทีมพยายามเร่งจังหวะขึ้น เพราะทางทีมเยือนนั้นเปิดพื้นที่ว่างให้เล่นได้ค่อนข้างจะมากอยู่แล้ว โดยกันนี้ทางผู้จัดการทีมบอกเรานะฮะตอนที่ลงมาว่าให้ลองพยายามเร่งจังหวะขึ้นหน่อยแรชฟอร์ดได้กล่าวกับทาง BT Sport สำหรับพวกเรานั้นมันหมายความว่าให้วิ่งไปข้างหน้ามันมีที่ว่างอยู่ตรงนั้น เรามีบรูโน่และก็พอลคอยเก็บบอลให้มักซิยานวิ่งไปข้างหน้า แล้วเราก็ดูอันตรายยิ่งขึ้น ดูเหมือนว่าเราจะทำประตูได้ทุกๆ ครั้งที่วิ่งไปข้างหน้า มันคือผลงานของทั้งทีม คนที่ได้ออกสตาร์ทก่อนทำไม่ดี รวมถึงตัวสำรองก็ทำไม่ดีด้วย เราจะขออะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว ในแง่ของทัศนคตินะฮะ และความตั้งใจที่จะลงไปปิดเกม มันเข้าทางเราหมดเลยนะ เป็นว่างานนี้นะผมที่ทางโซชานั้นได้บอกเอาไว้นะฮะ ก็คือว่าเฮ้ยช่องว่างมันมาแล้วพวกนายต้องรีบจัดการนะ จัดการทำประตูให้ได้เดี๋ยวนี้ แรชฟอร์ดเลยเกิดนะผมแรงฮึกเหิมนะฮะ แล้วก็จัดแฮตทริกใส่ให้เลย 3 ประตูรวดกันเลยทีเดียวนะฮะ ก่อนจะหมดเวลาไปนั่นเองครับ โอ้โห ถือว่างานนี้เป็น Man of the Match ในแมตช์นี้กันเลยทีเดียว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รอวันจูนกันติด แม็คโทมิเนชี้เดอะแบ็กสร้างชื่อกับแมนยูได้อย่างแน่นอน โดยกันที่ทางสกอตต์แม็คโทมิเนนะผมห้องเครื่องลูกหม้อคนสำคัญของทางปีศาจแดง เชื่อมั่นเลยว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกจะก้าวขึ้นมายิ่งใหญ่กับทีมได้อย่างแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้ โดยดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะผมไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากมายนักในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นใหม่นี้ โดยเกมนัดล่าสุดที่เปิดบ้านไล่ยำแอร์แบไลป์ซิกไป 5-0 แม้จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แต่ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลัง แต่อย่างไรก็ตามล่าสุดแม็กโทมิเนนั้นได้ออกมายกย่องเพื่อนร่วมทีมชาวโปรตุเกสผ่านสื่อ พร้อมกับมั่นใจมาว่าจะสามารถประสบความสำเร็จกับทางปีศาจแดงได้อย่างแน่นอน โดยเขาได้บอกว่าดอนนี่นั้นเป็นคนที่ยอดเยี่ยมนะและเป็นนักเตะที่ฉลาดมากเลยผมมั่นใจมาว่าเขาเนี่ยทำงานหนักในสนามฝึกซ้อมมากแค่ไหนเขาก็จะได้รับโอกาสในการลงสนามมากเพิ่มขึ้นเท่านั้นผมมีโอกาสได้พูดคุยกับเขานิดหน่อยเขามีวิธีการปรับตัวให้เข้ากับทีมในทุกๆวันเขาเนี่ยไม่เคยมาสายตรงต่อเวลาและก็ฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เสมอเรามีนักเตะที่ยอดเยี่ยมอยู่ในทีมเสมอและคนคนนั้นก็คือเขาแม็คโทมิเน่ได้กล่าวผ่านยูไนเต็ดรีวิวนะฮะ เป็นว่างานนี้ทางแม็คโทมิเน่ก็เห็นนะฮะผมว่าฟานเดอเบคคนนี้เขามีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้วและเหลือแค่ว่าให้เขานั้นพยายามฝึกซ้อมให้เต็มที่และทำให้เต็มที่ในทุกๆครั้งที่ได้ลงสนามนั่นครับก็ถือว่างานนี้การจะได้เห็นฟานเดอเบคคนนี้เล่นในชุดใหญ่ต่อเนื่องเนี่ยก็มีโอกาสสูงอยู่เช่นกันครับเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ยังดีไม่พออีกเหรอริโอเร้า2แข้งแมนยูยกระดับฟอร์มการเล่นที่สุดเลย โดยกันที่ทางริโอเฟอร์ดินานด์นะผมอดีตกองหลังของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อมาว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์กับทางวิกเตอร์ ลินเดเลิฟสองแนวรับของปีศาจแดงยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีพอที่จะพาทีมคว้าถ้วยแชมป์ โดยทั้งนี้แม้ว่าแม็กไกวร์กับทางลินเดเลิฟจะช่วยให้ปีศาจแดงนั้นเก็บคลีนชีทในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดที่เปิดบ้านถล่มแอร์แบร์ไลป์ซิกไป 5-0 เมื่อวันพุธที่ผ่านมารวมถึงเกมที่เสมอกับทางเชลซีไป 0-0 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเช่นกันนะครับแต่ทางเฟอร์ดินานด์มองว่าฟอร์มโดยรวมทั้งคู่นั้นตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ดีพอที่จะนำพาสโมสรให้คว้าแชมป์รายการใหญ่ๆได้เลย เฟอร์ดินานด์คนนี้ได้กล่าวมาว่าถามว่าดีพอหรือยังผมคงต้องตอบว่ายังไม่ดีพอนะถ้าคุณต้องการจะคว้าแชมป์ใช่ฤดูกาลที่พวกเขามีสถิติป้องกันที่ดีมากแต่ผมเห็นว่าฤดูกาลนี้เวลาที่ทีมเรานั้นเล่นแบบเกมเปิดแลกหน้าใส่กันพวกเขามีปัญหาในเรื่องของร่างกายนะโดยเฉพาะเวลาเจอเกมที่รวดเร็วเพราะพวกเขาไม่ใช่นักเตะที่คุณคาดหวังในเรื่องของความเร็วถ้าเกมมันเปิดแลกกันแบบนี้พวกเขาดันขึ้นสูงและต้องดวล1 ต่อ 1 หรือ 2 ต่อ 2 กับคู่แข่งซึ่งตอนที่ผมเห็นนักเตะผมกลัวที่จะต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นมากเลยนะอย่างไรก็ตามถ้าส่งบอลของทีมดีและทุกอย่างลงตัวพวกเขาเนี่ยก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอน ไปในว่างานนี้นะผมริโอเฟอร์ดินานด์นะฮะก็ได้กล่าวเอาไว้นะผมว่า2แข้งนะฮะของแมนยูของเราไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์กับทางวิกเตอร์ ลินเดเลิฟก็ถือว่าแข็งแกร่งพอสมควรแต่เขา2คนนี้ก็ผีเข้าผีออกนะฮะถ้าเกิดว่าฟอร์มมาแบบสม่ำเสมอคงจะไม่ต้องกังวลต่อไปอีกเลย เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ดาโลดไก่เกียงตำแหน่งแล้วแต่โค้ชสั่งก็แล้วกัน โดยกันนี้ดังดิโก้ดาโลดนะผมกองหลังของทางเอซีมิลานเปิดใจนะฮะพร้อมลงเล่นทั้งในตำแหน่งแบ็คขวาหรือซ้ายก็ได้ขึ้นอยู่กับคำสั่งของโค้ช โดยนักเตะวัย 7 ปีเพิ่งจะย้ายมาจากทางแมนยูของเรานะฮะมาค้าแข้งในถิ่นซานซีโร่ในรูปแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้หลังไม่อยู่ในแผนการนำทีมของกุนซือโอเล่กันนาโซชา โดยเมื่อคุณได้ลงเล่นในเกมยุโรปนั้นไม่ว่าจะเป็นยูโรปาลีกหรือแชมเปี้ยนลีกมันก็คือความภาคภูมิใจและยิ่งเป็นสโมสรแบบเอซีมิลานและก็ความประทับใจก็ยิ่งทวีคูณมากขึ้นเท่านั้น สำหรับผมแล้วนั่นเหรอมันไม่มีความแตกต่างจะได้เล่นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาผมจะเล่นตามที่โค้ชสั่งให้ผมได้ทำ เพื่อนร่วมทีมต้อนรับผมเป็นอย่างดีและมันง่ายขึ้นสำหรับผมในการปรับตัวต้องขอบคุณพวกเขาเป็นอย่างมากเลยนะฮะทุกอย่างที่นี่ดูยอดเยี่ยมไปหมดแข้งวัย7 ปีรายนี้ได้กล่าวเอาไว้เอาเป็นว่างานนี้นะผมทางดิเอโก้ดาโลนะฮะที่ย้ายจากแมนยูไปอยู่กับทางเอซีมิลานผีแดงดำนั้นก็รู้สึกว่าเขาก็มีความสุขดีนะฮะแต่ว่าผลงานของเขาก็ยังไม่ค่อยเปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่นักเหมือนกับคริส สมอลลิ่งนะครับผมที่ย้ายไปอยู่กับโรม่าแล้วผลงานดังเป็นพลุแตกกันเลยทีเดียว เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เชื่อพี่สิน้องแรชฟอร์ดแนะกรีนวูดรักษาฟอร์มร้อนแรงต่อไปเพื่อจะก้าวเป็นยอดดาวยิงโดยหลังจบเกมที่ทางแมนยูทีมจากศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านและถล่มแอร์แบไลป์ซิกไปอย่างขาดลอยด้วยสกอร์ 5-0 ในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครับแรชฟอร์ดเชื่อว่าหากเมสันกรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งของทีมยังรักษาฟอร์มการเล่นเช่นนี้ได้ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นนักเตะชั้นยอดในอนาคต ตามการรายงานจากเดอะมิเรอร์นั่นเองฮะโดยในเกมนี้ทีมดาวยิงวัย 19 ปีรายนี้เป็นคนประเดิมประตูแรกให้กับทีมของปีศาจแดงในที 21 ก่อนที่แรชฟอร์ดนั้นจะทำแฮตทริกได้สำเร็จส่วนอีกหนึ่งประตูมาจากลูกโทษที่จุดโทษของอองโกนีมาสยานนั่นเอง โดยกองหน้าทีมชาติอังกฤษได้กล่าวถึงฟอร์มการเล่นของกรีนวูดในเกมนี้มาว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจหรอกนะเขาเป็นนักเตะระดับท็อปอยู่แล้วเขาต้องแสดงความมุ่งมั่นต่อไปและก็ทำงานหนักไปเรื่อยๆและเขาจะกลายเป็นผู้เล่นที่น่าทึ่งสำหรับพวกเราทุกคนแรชฟอร์ดคนนี้ได้กล่าวถึงนักเตะดาวรุ่งรุ่นน้องครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะผมว่าทางกรีนวูดนั้นจะรักษาความคงเส้นคงวาของเขาได้ไหมนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ริโอเฟอร์นันด์งงใจโอบาเมกาโนฟอร์มไม่เหมือนเดิมเกมพ่ายแมนยูไป 5-0 โดยกันที่ทางริโอเฟอร์นันด์อดีตปราการหลังของทางแมนยูนะฮะรู้สึกประหลาดใจกับฟอร์มการเล่นของไดโยโอบาเมกาโนกองหลังของทางไลป์ซิกที่ไม่ดีเหมือนฤดูกาลก่อนหลังเจอฝันร้ายบุกพ่ายปีศาจแดงไป 5-0 จากการรายงานของเมโทรสื่อชื่อดังต่างประเทศโดยผลบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาแมนยูนั้นโชว์ฟอร์มเก่งเปิดบ้านเอาชนะทีมฟอร์มแรงอย่างแอร์แบไลป์ซิกไป 5-0 คว้าชัยเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกัน หลังจากที่นัดแรกนะผมบุกไปอาดเปเชมา 1-2 ด้วยสกอร์ที่ขาดลอยเพราะทีมปีศาจแดงเล่นได้ดีกว่าอยู่แล้วแต่จากฝูงศึกบุนเดสลีกาเนี่ยก็เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานเช่นกันโดยเฉพาะไดโยโอบาเมกาโนที่ทำเอาริโอเฟอร์ดินานด์ถึงกับประหลาดใจกันเลยทีเดียว โดยอดีตปราการหลังทีมชาติอังกฤษที่ทำหน้าที่วิจารณ์เกมทางช่อง BT Sport นะฮะได้กล่าวมาว่าก่อนอื่นเลยนะต้องชมการเล่นที่ยอดเยี่ยมของแรชฟอร์ดเขาร้อนแรงจริงนะ วิธีเดียวที่ผมจะอธิบายเกี่ยวกับเกมเมื่อคืนวันก่อนนั้นก็คือเหมือนเรานั้นกำลังอยู่ในสนามเด็กเล่นที่โรงเรียนและจู่ๆก็มีเด็กอายุ6ขวบลงมาเล่นกับเด็กอายุขวบเดียวพร้อมกับรังแกทุกคนกันเลยเขาเร็วและก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยคืนนี้เขาทำให้เราต้องประหลาดใจเพราะเขาทำให้กองหลังที่ทำผลงานได้ดีเมื่อฤดูกาลที่แล้วบนเวทีแชมเปี้ยนลีกกลายเป็นเหมือนเด็กนักเรียนคนหนึ่งมันอาจจะดูเหมือนไร้ความปราณีสักหน่อยนี่คือความเฉียบขาดของเขาเขาแสดงออกมาอย่างมั่นใจ ที่เห็นได้จากการทำประตูของเขานั่นเอง อย่างไรก็ตามนอกจากฟอร์มการเล่นที่สวยหรูของแมนยูแล้ว มาคัส แรชฟอร์ดคนนี้ยังเป็นตัวสำรองที่ถูกส่งลงสนามมาแล้วทำแฮตทริกนะฮะเป็นคนที่ 2 ต่อจากทางโอเล่ กันนโซชา ที่ทำได้เมื่อปี 1999 อีกต่างหากครับ โอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะอูปาเมกาโน่คนนี้ดูแล้วเนี่ยน่าจะหลุดสายตาของทางนารุอมไปอย่างแน่นอนครับก็ต้องรอดูกันต่อไปในช่วงหน้าหนาวนี้นะผมจะมีชื่อเขาติดในการซื้อขายของทางแมนยูไหมต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับงานนี้ และนี่ก็เป็นการสรุปรวมข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับ ขอบคุณทุกคนนะผมติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ